ตัวอย่างของประเทศที่เราควรใช้เป็นบทเรียน อังกฤษมีการระดมปูแอสตราเซเนกากับไฟเซอร์เข็มแรกเข็มเดียวไปก่อนเลยให้กับทุกคน โดยไม่สนใจด้วยครับว่าเข็มสองจะมาเมื่อไหร่ แต่ว่าเขาปูเป็นวงกว้างให้กว้างที่สุดเท่าที่ทำได้ หลังจากกระจายให้ประชากรประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ การระบาดลดลงเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยหลักการเลยนะครับ วัคซีนที่ดีที่สุดคือต้องป้องกันไม่ให้เราติดได้ เพราะถ้าเราไม่ติดเราจะไม่ป่วย ไม่ป่วยหนัก ไม่เสียชีวิต และไม่แพร่เชื้อ แต่ต้องยอมรับว่าในข้อมูลของวัคซีนโควิด ไม่ใช่วัคซีนทุกตัวที่ทำแบบนี้ได้ วัคซีนเพียง สาม ตัวเท่านั้นที่สามารถทำแบบนี้ได้ คือไฟเซอร์
ครับ
โมเดอร์นา แล้วก็โชคดีนะครับ คือแอสตราเซเนกาเป็นตัวที่สาม ที่ทำได้ครับ ข้อมูลของวัคซีน สาม ตัวนี้แสดงให้เห็นเลยทั้งในประเทศอิสราเอล ในอังกฤษ แล้วก็ในอเมริกานะครับ ว่าวัคซีนไฟเซอร์ โมเดอร์นา และแอสตราเซเนกาหยุดการติดเชื้อ หยุดการแพร่เชื้อได้ด้วยครับ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องการป่วยการตายเท่านั้น
เราก็ติดตามสถานการณ์เรื่องวัคซีนกันมา แล้วเราก็รู้สึกว่าวัคซีนมีน้อยแน่ๆ ถ้าไม่น้อยคงไม่วุ่นวายขนาดนี้ วัคซีนเนี่ยเป็นอาวุธที่ที่มีค่าในการควบคุมการระบาดของโรค วิเคราะห์แล้วเห็นว่ากรุงเทพและปริมณฑลมีผู้ป่วยอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราระดมเทหมดหน้าตักเลยวัคซีนที่มีก็น่าจะช่วยช่วยทำให้การระบาดลดลง
ครับ
เพราะว่าพอสมมติผมมีเชื้อ เชื้อผมไปแพร่สู่คนที่มีภูมิ ซึ่งฉีดวัคซีนแล้ว เชื้อมันก็ไม่ไปต่อ มันก็ชะงัก
อืม
นั้นมันมันก็ยังไปได้ แต่ว่ามันจะไปไม่เต็มที่ทำไมถึงเน้นแอสตราเซเนกาเพราะข้อมูลปรากฏชัดเจนว่าวัคซีนแอสตราเซเนกาเนี่ยสามารถเกิดภูมิตั้งแต่เข็มหนึ่งได้เร็ว อาจจะ สองถึงสาม สัปดาห์หลังฉีดก็เกิดภูมิแล้ว ในขณะที่วัคซีนซิโนแวคซึ่งก็ดีนะครับ ไม่ใช่ไม่ดี จะเกิดภูมิช้ากว่า คือต้องรอเข็มสองหรือช้าไปอีก นี่เราต้องการความเร็วด้วย
ครับ
ถ้าสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้คนได้ว่าเดือนหน้ามี สิบ ล้านโดสนะ ผมคิดว่าผู้คนในในหลายจังหวัดก็ยินดีชะลอ ชะลอวัคซีนตัวเองไปเพื่อไปช่วยเพื่อนก่อน
อา
แต่ว่าปัญหาคือไม่รู้เดือนหน้ามัน เดือนหน้าจะมาเท่าไหร่ไง ถ้าเดือนหน้ามาสองล้านอีกมาหนึ่งล้านอีก
อืม
แล้วฉันจะได้ฉีดไหม ฉันก็อยากฉีดแอสตราเซเนกาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
การสื่อสารด้วยความจริงแล้วก็ความจริงอย่างรอบด้านครับ
ครับ
บอกให้หมดนะครับว่าความจริงคืออะไรครับ ข้อจำกัดคืออะไร ปัญหาคืออะไรนะครับ เรา เราต้องเชื่อมั่นว่าประชาชนเมื่อรับข้อมูลครบรอบด้าน เขาสามารถตัดสินใจ
ครับ
ได้นะครับ ได้เองและตัดสินใจได้ดีที่สุดด้วยคือเราไม่จำเป็นต้องไปตัดสินใจแทนเขา
ครับ
ผมยังเชื่อเหมือนเดิมฮะ หลายคนก็น่าจะเห็นด้วย ถ้าเราพูดความจริงนะครับ เราพูดกี่ทีเราพูดเหมือนเดิมฮะ